จะเป็นน้องๆป ห้า นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ป ห้า เล่มสองนะคะ ในบทที่เจ็ด ในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าวัดแล้วระบุความยาวของฐาน และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยน้องๆเตรียมไม้บรรทัดมาค่ะ ทุกคนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะ โอเค เรามาพร้อมข้อที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยม ดี ซี บี เอ นะคะ มีความยาวฐานเท่าไหร่นะคะ ความยาวฐานคือด้านไหน อ่ะ ด้านนี้ก็ได้นะคะ บี ซี มีความยาวเท่าไหร่ อ่ะ น้องๆวัดนะคะ แล้วได้ความยาวเท่าครูหรือเปล่านะ ครูวัดได้ สี่ เซนติเมตร อ่ะ นะคะ อ่ะ เติมให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ความสูงค่ะ ความสูงนะคะ ก็คือนี้ลากตั้งฉากมากับแนวฐานใช่ไหม งั้นความสูงค่ะ เจ บี สูงเท่าไหร่นะคะ ได้ สองจุดห้า เท่าครูหรือเปล่านะ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ต่อไปจะเรามาดูข้อที่สองกันต่อนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สมชดค่ะ มีความยาวฐานเท่าไหร่เอ่ย ความยาวฐานนะคะ คือตรงนี้นะ คือชมค่ะ น้องวัดชมค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สองจุดห้า ไหมนะคะ สองจุดห้า เซนติเมตรนะจ๊ะ และทำไมต่อเอ่ย ต่อค่ะ ความสูงค่ะ คือลากเข้ามาตั้งฉากกับแนวฐานนะคะ นั้นความสูงคือสยนั่นเองค่ะ สยตรงนี้คือสูงนะจ๊ะ นะ อืม นะคะ สยนะ คือสูง สูงเท่าไหร่เอ่ย นะคะ สยคือสูงนะจ๊ะ ก็คือเท่าไหร่เอ่ย สองจุดห้า ไหม นะ ได้ สองจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองค่ะ เขียนส่วนของเส้นตรงและเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง วัดและระบุความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อีกรอบนึงนะจ๊ะ เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง วัดและระบุความยาวของฐาน และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ อ่ะ มาดูจากตรงนี้นะคะ อ่า สี่เหลี่ยมในเอ่ย พกลมนะจ๊ะ มีความยาวฐานเท่าไหร่เขาให้ด้านฐานด้านนี้นะ ด้านฐานด้านนี้น้องๆวัดได้เท่าไหร่คะ ได้สามเซนไหม เท่าครูหรือเปล่า เขียนไปเลยนะคะ และทำไมต่อความสูงค่ะ นั้นความสูงเนี่ยทำไมเอ่ย ทั้งสองอันนี้ต้องตั้งฉากกันนะคะ ลักษณะตั้งฉากกันนะ เออ นะคะ แล้วน้องๆก็ดูว่ามันเนี่ย ตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ อ่ะ โอ้วัดกรณีที่น้องๆวัดนะคะ ให้มันตั้งฉากกันนะ ทำไม อ่ะ นะคะ จากตรงนี้นะ ตั้งฉากกันนะ ยาวเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ครูวัดได้ สามจุดแปด นะคะ อืม สามจุดแปด เซนติเมตรจ้ะ ต่อมาค่ะ มาดูรูปที่สองกันค่ะ อ่า สี่เหลี่ยมนะ เค อาร์ เอ ดี นะจ๊ะ มีความยาวฐานเท่าไหร่ เขาระบุมาว่าด้านฐานคือ ดี เอ ดังนั้นด้าน ดี เอ ของครูวัดได้เป็น สี่จุดห้า นะ และความสูงค่ะ น้องๆก็ <coughs> ลากแบบนี้นะคะ มาทำไมเอ่ย ความสูงนะคะ มาตั้งฉากอีก อ่า ด้านขนาดอีกด้านหนึ่งเนาะ อ่า ได้อะไรเอ่ย ได้ สองจุดสอง เท่าครูไหม อ่า ตอบ สองจุดสอง นะจ๊ะ อุ๊ย เขามีหน่วยมาให้แล้ว สองจุดสอง เซนติเมตรค่ะ เรามาดูข้อสามกันค่ะ ข้อสามนะจ๊ะ เขาให้เลยมา นะ เขาให้สี่เหลี่ยมดังต่อไปนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย ที อาร์ ยู อี นะคะ มีฐานยาวเท่าไหร่ อ่ะ ให้ด้านฐานเป็นด้านนี้ละกันเนาะ ยาวเท่าไหร่คะน้องๆ ได้ ห้าจุดห้า เอ้ย ห้าจุดหนึ่ง ขอโทษค่ะ ได้ ห้าจุดหนึ่ง เท่าครูไหม สูงค่ะ สูงนะ น้องๆก็ลากมาให้มันตั้งฉากกันนะคะ อ่ะ สูงอะไรเอ่ย ได้ สองจุดหนึ่ง นะคะ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรจ้ะ ต่อไปค่ะ มาดูสี่เหลี่ยมนะคะ ถัดมา สี่เหลี่ยมถัดมานะคะ คือม สี่เหลี่ยมถัดมานะคะ คืองอมอดอ เอาใหม่อีกรอบนึงค่ะ งอมอนอลอนั่นเองค่ะ นะ มีฐานยาวเท่าไหร่เอ่ยนะคะ มีฐานยาวเท่าไหร่เอ่ย คือตรงนี้นะคะ คือลอนอนะ ฐานยาวเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ น้องๆวัดเท่าไหร่คะ ได้ สามจุดสาม เซนติเมตรไหมนะคะ ได้ สามจุดสาม เซนติเมตรไหม ต่อไปค่ะ สูงนะจ๊ะ สูง คือด้านนี้เนาะ ลากมาตั้งฉากกันค่ะ สูงนะคะ คือตรงนี้นะคะ น้องๆได้ สาม เซน เท่าครูไหมนะ ตอบ สาม เซนติเมตรค่ะ เป็นด้านความสูงนั่นเองค่ะ นะ นี่คือความสาม สาม เซนติเมตร นี่คือความสูงนะคะ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร อืม แบบนี้นะคะ และแล้วหน้า เจ็ดสิบแปด ครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครูด้วย แล้วก็ครูก็หวังว่านะคะ